อ่าแล้วก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bird Slowly นะ วันนี้ผมก็อยู่กับเกม FIFA Online สี่ นะครับผมอ่าวันนี้ที่ผมมาเล่นก็คือผมจะเล่นเป็นโหมด Ranking นะครับผมตอนนี้ผมค่อนข้างที่ซีเรียสนะเพราะว่ามันเหลืออีกหนึ่งนัดนะอ่าทุกคนดูดิ เหลืออีกหนึ่งนัดผมต้องชนะเท่านั้นนะเพื่อที่จะไปโปรสองนะทุกคนอ่ะดูดิแพ้มาตั้งห้าเกมนะคิดดูดิโอ้โห แล้วมันเหลือช่องทางสุดท้ายนะเหลืออีกสามแต้มเนี่ย กับเกมอีกหนึ่งนัดเนี่ยคือผมต้องชนะให้ได้ผมอะต้องตั้งใจเล่นละนะครับผมถ้าแพ้นี่คือก็ไม่ได้เรียกขึ้นชั้นนะแล้วก็อยู่ที่โปรสามเหมือนเดิม ค่อนข้างที่จะซีเรียสเลยเนี่ยครับผม เนี่ยต้องการไปที่โปรสองเนี่ยนะครับผมมาทีมผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะอันนี้อันนี้ทีมของฝั่งตรงข้ามนะครับผมอ่ะไม่ต้องไปสนใจหรอก
แห่งความฝันครับสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด
มาแล้วครับผมมา
เหย้าของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันครับ
โอ้ย สู้
ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นเหลือเกินนะครับคุณอดิศรพึ่งยาพร้อมด้วยผมสาธิตเรือกุลครับพร้อมแล้วที่จะทำหน้าที่
โอ้ยทำไมมันบังคับช้าวะเนี่ยชิบหายละตายละตายละ เอ้ย มันหน่วงมากเลยอะทุกคน
ทิโม แวร์เนอร์
อะไรวะเนี่ยคอมผมกากหรือไง
ต่อบอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับ
มันหน่วงอะตายละ ไป วินเนอร์ เมมเบเป้ครับผมมาเมมเบเป้นี่ตัวจี๊ดของผมเลยครับผมไป
เอาละครับมาได้สวยเลยครับแล้วก็โยนเข้าไป
วินเนอร์ แล้วก็เอ้ยไม่
ต้องถือว่าจังหวะนี้เขาเข้าไปสกัดได้เหมาะเจาะจริงๆครับ
โห อ่า ยิงไปไหนเนี่ยเฮียเอ้ย
ไม่ได้ใกล้เคียงเลยครับ
มงไปสวยโอเค
ลุดฟานิสเตรอย
โอ้โห ได้เว้ยเปิด
เอาละครับบอลทะลักออกไปนะครับแต่ยังอยู่ในเขต
มงโอ้โหไม่ถึง อะไรครับเนี่ย กูลิดกูลิดยังไงครับผมอ้าวฟาวดิจาน ใบเหลืองเลยครับผมมา เอาหน่อยเว้ย เปิด มันดักเว้ยเดี๋ยวก่อนเอาไงดีวะ เปิดดีไหม ลองเปิดแล้วกัน โอ้โหเปิดไปไหนเนี่ยตายละ เฮ้ยมันสวนแล้ว เร็วกองหลังกู เอาอย่าเหวอครับผมอย่าเหวออย่าเฮ้ยโดนเบียดอะไรวะเนี่ย ชิบหายละ เอ้ย
แล้วได้
โอ้ย
ประตูตรงนี้ได้สวยมาก
บอกเลยว่าโกผมนี่โคตรเหนียวอะทุกคน
ลุ้นอยู่นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้บอลตรงนี้ก่อนครับ
สุดยอดเลยโกผมอะ <laughs> โคตรเกรียนอะโกผมอะแม่งโคตรเหนียวเลยอะ โอ้โห หนักหน่วงอ้าวฝากจุดโทษนะครับผมมา เรียบร้อยครับผมผมจุดโทษ ซ้ายหรือขวาดีครับผมจังหวะนี้ เอาไงดี มา ผมเลือกขวาแล้วกันนะ โอเคปะ อุ้ย
เป็นการเซฟที่เหลือเชื่อนะครับ
ไอ้เหี้ยกูไปซ้ายไอ้สัตว์ เดี๋ยว กูบอกกูจะไปขวาแล้วไปกูกดไปซ้ายวะ เวรละ โอ้ยเซ็งเลยกู
ทิโมแวร์เนอร์
อ้าวหลุด อึ๊บอ่าเรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์
นี้ก็เรียบร้อยครับ
<laughs> ก็ถือว่าชดเชยกับจุดโทษเมื่อกี้ไปแล้วกัน จุดโทษเมื่อกี้ยิงไม่เข้านะ แต่ก็ได้ประตูจากตรงนี้ก็ถือว่าโอเคละ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ปลอดภัยนะ
วาราน
เสมอก็ไม่ได้นะ เสมอผมก็ไม่ได้เลื่อนชั้นอยู่ดี ต้องชนะเท่านั้นนะ สามแต้มเท่านั้นนะทุกคน
ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับขยับเกมขึ้นมาได้สวยเลย
เอาละ ไป เอ้าโถส่ง
ทิโมแวร์เนอร์
ไอ้ <laughs> สกัด สกัดอะไรของคุณครับ เปิดไปสิครับ
เป็นจังหวะเปิดที่เหมาะเหม็งจริงๆครับ
ก็มงไปสิครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย
สามประตูครับ
ตายละ
เซฟได้เยี่ยมครับ
เอาดิ
ทิโมแวร์เนอร์
โอ้โห
โอ้โหเป็นลูกเซฟที่สุดยอดเลยนะครับ
เสียดายว่ะเมื่อกี้
ขวาบอลได้ติดหนึบติดมือเลยครับ
แล้วมันคอมผมมันหน่วงอะตอนเนี้ยมันบังคับโคตรช้าเลยอะ
คริสเตียโนโรนัลโด
ตายละ ผมใช้คีย์บอร์ดเลยนะ ต้องบอกไว้ก่อน ผมไม่เคยใช้จอยเลย ผมถนัดคีย์บอร์ด
ลุดฟานิสเตรอย
ไปสิครับ รออะไรล่ะ โอ้โห ไม่ถึงครับเมื่อกี้ โอ๊ย ยังได้ ยังได้ ยังได้ไป ซิโก้ครับผมวันนี้เกียรติศักดิ์นะครับ ใช่ไหมเนี่ย ใช่ใช่ใช่โอ้โห
จังหวะนี้เข้าสกัดหนักนะครับแต่ก็เป็นการเล่นแบบแฟร์ๆครับเข้าสกัดโดนฟาวล์นะครับ
เจ็บเลยครับผม <laughs> นี่ครับอ่า
เอาละครับโอกาสของเขาที่จะเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษแล้วครับ
คล่องตัวนะ โอ้ย
ครับ นี้
เอ้ยเอ้ยโอ้ตายละ
มีอาการบาดเจ็บรบกวนให้เห็นอย่างชัดเจนครับ
โอ้โหย เฮ้ยเอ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 ้ยช่องโหว่เดี๋ยว โอเค สกัดได้ สวย
นี่เฟอร์กิฟันไดเข้าสกัดหนักเลยครับ
ไป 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 โอ๊ะ ฮาวจาน ฟาวดิครับอย่างนี้ ใบเหลือง ไป <laughs> โอ้ย โคตรกดดันเลยอะ โอ้ย ไป ไป ต้องชนะเท่านั้น โยก อุ้ย ไป อืม
เอาละครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ
เปิด วางอยู่ โมง สวยครับผมกูลิตสองศูนย์แล้ว
อย่างชาญฉลาดเลยนะครับเป็นประตูครับ
อ่า โอ้ย ค่อยโล่งใจหน่อย
ยิงลูกนี้อาจจะไม่ได้ทรงพลังอะไรเหมือนกับหลายๆลูกที่เราเห็นนะครับแต่สุดท้ายก็ยังเป็นประตูอยู่ดีครับ
อ้าวดักทันครับผมไปสวย
ต้องยกนิ้วให้เลยครับโอ้โห ได้สวยงามมากครับ
อืม
ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
นี่ครับ เกียรติศักดิ์นี่คล่องตัวครับผม ซิโก้นะ
วาลาน
อ้าวเปิดอีกก็เอ้าโห เสียจังหวะครับผมเมื่อกี้ อ่าหมดครึ่งแรกแล้วครับผม
ครับหมดครึ่งแรก
ต่อครึ่งหลังเลย
นำทุกท่านกลับมาลุ้นเกมกันต่อนะครับกลับมาที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับเกมในครึ่งหลังเริ่มขึ้นแล้วครับ
มา เอาไงดี ไป วืบแล้วก็ส่งข้างสวยอ้าว ได้เปรียบจังหวะได้เปรียบ เอาไงดีวะแล้วก็ เปิดดีไหมเนี่ย ส่งคืนก่อนแล้วก็ นี่
ลุดฟานิสเตรอย
แล้วก็ไงอ้าวโดนแย่งเลยช้ามัวแต่ช้า จะสวนเหรอ จะสวนเหรอฮะ ก็ไปดิครับ
ลุดฟานิสเตรอย
โอ้ย
เปิดลูกนี้ไม่ทะลุครับไปติดฉลับกองหลังนิดเดียวเท่านั้นครับทำให้บอลทะลักกลับไปเลยครับ
โอ้ย เอ้ยโหเกือบละ
เอาละครับตอนนี้พวกเขาพยายามตั้งเกมบุกขึ้นไปนะครับ
ไป เอาไงข้างหน้าใครจะไปไหม
การสวนกลับเหมือนกันครับ
โอเคไปไปไป เอาไงดีเอาไงดี เอาไงดี
ตอนนี้เขาก็เลี้ยงผ่านตัวประกบไปได้แล้วครับ
โอ๊ยโอ๊ย ปึ๊บแล้วก็ เอาไงดีวะ
โอ้โหมีพื้นที่ว่างเลยครับพร้อมที่จะเปิดเข้าไปแล้ว
สวยเข้ามาแล้วก็จิ้มมานี่แล้วก็
และเขาก็ยิงเลยครับ
ยิงโอ้โหแม่งปัดได้
เซฟได้สุดยอดจริงๆ
จะสวนเหรอ
คริสเตียโนโรนัลโด
ตายละอย่าอย่าเด้อ โอ้ยเขาดูเข้าแย่งบอลดิเฮีย
พ็อกบา
โอ้ยเข้าไปสิ โอ้โห
นี้ผู้รักษาประตูไปเซฟได้สวยครับ
เช็ดแม่ต้องปัดเลย เออ ไปดิครับรออะไรอ่ะ ไปดิ
ทิโมแวร์เนอร์
ไปดิ ก็ไปดิครับ
น่าจะผ่านไปได้นะครับ
<laughs> หลุด หลุดไหมเนี่ยโอ้โหแม่งไม่ไหววะตัวผมมัน พลังหมดหรือเปล่าโอ้โหเสียดายไอ้เชี่ยเอ้ยเมื่อกี้อุตส่าห์หลุดแล้ว
สามประตูไม่ต้องขยับเลยครับบอลมาถึงตัว
โอ้โห ปึ๊บ ปึ๊บ
ลุดฟานิสเตรอย
ไป ซิโก้ยังไงซิโก้ครับผมซิโก้ไปแล้วซิโก้ อุ้ยไม่ถึงไอ้ซิเหี้ย โอ้ยโคตรมันเลย มันว่ะมันว่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ยเอาว่ะ เดี๋ยว
โอ้โหอ่านเกมขาดครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
อ้าไม่ผ่าน ไป ก็ไปดิครับ อุ้ยซิโก้ได้ไหมไปซิโก้กู ทำงานหนักหน่อยไป ซิโก้กูเปิดละ
เป็นจังหวะดีแล้วครับมีโอกาสเปิดแล้ว
เปิดสวย อุ๊บมงไม่ได้เออ เอาไงดี มีใครจะทะลุช่องไหมอุ๊ยช้าช้าช้า อ้าว
วันนี้ครับเขาสามารถที่
อ้าวอุ๊ย โอ้โหแม่งสไลด์
กลับบอลไป
จะหลอกสักหน่อย
ได้ ถึงประตูทันที
ฟึบ
ครับผมพยายามเตะยาวขึ้นไปนะครับให้ตัวริมเส้นครับรออยู่แล้ว
ฟึบฟึบไป ไปไป ไป
โอ้เขาเลี้ยงผ่านตัวประกบไปได้แล้วครับ
โอ้โห ได้เตะมุมครับผม <laughs> เปิดแล้วก็ ปัดเหรออุ๊ย
ครับยกบอลออกไปได้ มาเลยครับผมขึ้นไปครับ ให้ทีมยังเป็นฝ่ายได้ทุ่มบอล้ไป
โอ ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตายละ เฮ้ยเฮ้ยกองหลังกูไปไหน <laughs> ช้าว่ะ
เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับ
อ่าติดครับผม
เราเห็นได้ว่าผู้ตัดสินมองเห็นเหตุการณ์นะครับว่าบอลแฉลบผู้เล่นกองหลังออกนะครับ
อ่า ตั้งเตะเอ้าเตะมุมเหรอ เตะมุมแล้วอะไรวะ เออไปไปลูกพ่อไป โอ้โหช้าวะ
ครับอ่านเกมได้เยี่ยมครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
ไป ก็ไปสิครับโอ้โหส่งเชี่ยอะไรเนี่ย ตายละ
กูตัวครับของบอลสบายๆผู้ตัดสินที่ชี้ไปทดเวลาแล้วนะครับทดสามนาทีครับยังไม่แน่ครับยัง
ไป โอ้หม่งได้อีกเวนเอ้ย โอ้โหยังปัดได้
ได้สวยมากครับแล้วก็เซฟ
<laughs> โคตรเหนียวเลย
คริสเตียโนโรนัลโด
โอ้ย
และก็เป็นครั้ง
ไอ้เชี่ย
super save จริงๆครับ
ไอ้สัตว์เมื่อกี้ดอกเมื่อกี้โคตรเลยไอ้เหี้ย โอ้โหแล้วทุกคนก็จบเกมไปแล้วโคตรมันเลยเมื่อกี้มากับดวงเลยเนี่ยเมื่อกี้อะแล้วก็จบเกมไปที่เรียบร้อยนะครับผมอาผมก็ชนะไป สองศูนย์ เนาะก็ สรุปก็คือผมได้เลื่อนชั้นไปที่โปรสองละแล้วทุกคนนะโอเคก็ประมาณนี้ครับผมคลิปนี้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าผมมาเล่น FIFA อีกก็เดี๋ยวผมก็จะกลับมาเล่นทุกคนดูแล้วกันเนาะก็แล้วก็เจอกันใหม่นะครับผม